สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วิไลพาเพลินก็ มีโอกาสมากราบสักการะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่วัดโคกขามนะครับผม ไม่ทราบว่าในวัดโคกขามนี่มีอะไรบ้างที่จะกราบขอพรวิไลพาเพลินก็เพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวเรา เข้าไปรับชม จะกราบขอพรด้วยกันนะครับ ตามวิไลพาเพลินไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือ เป็นรู้สึกจะเป็น พระพุทธเจ้า นะครับ พระประธาน สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆครับ
แดงชอบตัวไหนเรียกเอาเลย
เพื่อนๆครับเดี๋ยววิไลจะพาไปกราบสักการะขอพร หลวงพ่อปู่นะครับผมเขียนเป็นลูกศรไปเนี่ย อายุกว่า300 ปีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปชมกันข้างในกันนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับนี่เป็นเจดีย์เก่าแก่มากเลยครับเพื่อนๆ ผมอายุหลายร้อยปีแล้วครับขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ในโบสถ์กันนะครับ มีทางเข้าโบสถ์นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือเป็นหลวงพ่อดำเป็นหลวงพ่อที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยอายุ300 ปีได้นะครับ เพื่อนๆกราบขอพรกับ วิไลพาเพลินได้เลยนะครับ สวยงามครับเป็น พระเก่าแก่มากเลยครับ องค์อยู่ข้างหลังนะครับ อายุร่วม300 ปีนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยครับเพื่อนๆครับ ผ่านมาแถวเส้นพระราม2นะครับเข้ามากราบไหว้ได้ ขอพรท่านได้นะครับที่วัด โคกขามนะครับอยู่ที่วัดโคกขามนะครับ เดี๋ยวตามวิไลไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว ไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือศาลตายายนะครับศาลเจ้าที่เจ้าทางศาลศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ผ่านมาแต่วัดโคกขามก็มากราบขอพรท่านได้นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์พระมหาหิงนะครับ โบสถ์เก่าแก่นะครับโบสถ์สวยงามมากเลยครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ ผ่านมาแถววัดโคกขามก็มากราบขอพรได้นะครับเพื่อนๆครับ จุดนี้เป็นวัดเป็นพระประจำวันนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโบสถ์นี้ครับเป็นพระมหาหิงนะครับ เพื่อนผ่านมาแถววัดโคกขามก็มากราบขอพรได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่วัดโคกขามเนี่ยนะครับ เดี๋ยววิไลพาเพลินก็จะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งคือศาล <coughs> พระเจ้าเสือนะครับ จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดกันก็คือศาลพันท้ายนะครับเพื่อนๆครับ จะย้อนแสงนิดหนึ่งภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ ตรงนี้คือ รูปหล่อพันท้ายนะครับผมพันท้ายนรสิงห์นะครับขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ผ่านมาแถววัดโคกขามก็กราบมากราบสักการะขอพรท่านได้นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เป็นศูนย์วัฒนธรรมวัดโคกขามนะครับ เกี่ยวกับพ่อพันท้ายนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ ขออนุญาตครับ ตกใจหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นรูปเรือจำลองพันท้ายนะครับเพื่อนๆ สวยงามเลยครับผม ผ่านมา แถววัดโคกขามก็มากราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับ ขอโทษครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดโคกขามนะครับ เพื่อนๆผ่านมาก็ กราบขอพรท่านได้นะครับ ย้อนแสงนะเพื่อนๆภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่สวยงามนะครับเพื่อนๆอยู่หน้าโบสถ์ครับ สวยงามผ่านมาแถววัดโคกขามเพื่อนๆก็มากราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับท้าวเวสสุวรรณวัดโคกขามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็วิไลพาเพลินก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโคกขามนี้ขอจง ประทานพรให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานในชีวิตครอบครัวนะครับ วิไลพาเพลินก็ขอ กำลังใจจากเพื่อนๆกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ